อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ The IRON MASU ในช่วง GIVE SKILL by HSC นะครับ โดยศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องวิทยาศาสตร์ฮาลาลและสุขภาพกันครับ ซึ่งเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันครับ เวลาเราจะกินเนื้อสัตว์นะครับ สิ่งที่เราต้องคำนึงมากที่สุดนั่นคือเรื่องของฮาลาลใช่ไหมครับ ฮาลาลก็คือในช่วงแรกก็คือวัตถุดิบก็ต้องฮาลาล อันที่สองคือกระบวนการในการที่เราจะปลิดชีพ หรือว่ากระบวนการที่เราจะกินเนี่ยมันต้องฮาลาลด้วย ซึ่งเรื่องของวัตถุดิบเรารู้กันอยู่แล้วว่ามีอะไรบ้าง ส่วนที่สองคือกระบวนการที่จะทำให้กระบวนการมันฮาลาลเนี่ยมันก็จะมีขั้นตอนของมันนะครับ ซึ่งในหลักการของศาสนาอิสลามเนี่ยเราคำนึงอย่างมากเรื่องความสะอาดนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของความสะอาดเนี่ยจะเป็นสิ่งแรกที่พวกเราคำนึงกัน แล้วเชื้อโรคในสัตว์หรือว่าในมนุษย์เราอยู่ในไหนล่ะ ก็อยู่ในเลือดไง เพราะฉะนั้นนะครับทุกครั้งที่เราจะบริโภคสัตว์หรือว่าสัตว์เนี่ยเสียชีวิตเนี่ยเราจะต้องให้มันเสียชีวิตโดยการต้องมีเลือดไหลออกจากตัวให้หมดเราถึงจะกินสัตว์นั้นได้ เพราะอะไร เพราะเชื้อโรคต่างๆ หรือโรคต่างๆนั้นมันอยู่ในเลือด เมื่อเรากินสัตว์นั้นเข้าไปโดยมีเลือดพวกนั้นอยู่ในเนื้อของสัตว์เหล่านั้นเป็นจำนวนมาก เราก็จะติดเชื้อโรคพวกนั้นเข้าไปด้วย ถ้าเราเอาเลือดพวกนั้นออกให้หมด หรือมากที่สุดเท่าจะทำได้ โอกาสที่เราจะติดเชื้อจากโรคที่อยู่ในสัตว์นั้นก็จะน้อยลงครับเพราะฉะนั้นหลักการก็คือการที่เราจะกินสัตว์นั้น เราจะต้องเอาเลือดมันออกให้หมดก่อนหรือให้มากที่สุดเราถึงจะกินสัตว์นั้นได้ เพราะฉะนั้นการที่เราจะปลิดชีพสัตว์เนี่ยโดยการที่ไม่มีเลือดออกมาในหลักการอิสลามคือเรากินไม่ได้ อย่างเช่น การช็อตไฟฟ้าไม่มีเลือดออกก็กินไม่ได้ การที่เราหักคอแล้วกินก็กินไม่ได้ หรือว่าเรายิงที่ศีรษะไม่มีเลือดออกก็ไม่สามารถกินได้ เพราะเลือดไม่ออกมาจากร่างกายของสัตว์นะครับ เพราะฉะนั้นต้องให้สัตว์เสียชีวิตโดยการเลือดออกหมดตัว เราถึงจะกินสัตว์ตัวนั้นได้ เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงล่ะให้สัตว์นั้นมีเลือดออกหมดทั้งตัว มีวิธีดังนี้นะครับ เรามาดูกันก่อนนะครับ ตัวที่จะทำให้เลือดในร่างกายของสัตว์หรือว่ามนุษย์น่ะมีการเคลื่อนไหวได้ เลือดมันอยู่ในท่อใช่ไหมครับ แล้วมันก็มีการเคลื่อนไหว ตัวที่เป็นตัวปั๊มของเลือดทั้งหมดนั่นก็คือหัวใจใช่ไหมครับ แล้วหัวใจนี่เนี่ยมีหน้าที่ปั๊มเลือดไปทั่วร่างกาย เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะให้เลือดมันออกจากตัวให้หมด เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปตัดท่อมันทิ้งใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องตัดท่อครับ ตัดท่อเพื่อให้เลือดมันออกอ่ะเฮ้ยมีคนก็บอกว่าเฮ้ยทำไมไม่เอามีดไปแทงที่หัวใจล่ะ จบเลือดออกแน่นอน มันออกไม่หมดครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายว่าทำไมมันถึงออกไม่หมด เพราะฉะนั้นเรามาดูหลักการของการเชือดของศาสนาอิสลามหนึ่งขั้นแรกต้องตัดเส้นเลือดที่คอทั้งสองเส้น อันที่สองต้องตัดหลอดลมบริเวณใต้ลูกกระเดือก อันที่สามอย่าไปยุ่งกับกระดูกสันหลัง หลักการง่ายๆคือสามอย่างนี่แหละครับในการที่ทำให้สัตว์นั้นเสียชีวิตโดยถูกหลักการทำไมนั่นเลยมามาเริ่มต้นกันครับ อันแรกเราต้องตัดเส้นเลือด การที่เราจะให้เลือดมันออกจากร่างกายเราก็ต้องตัดเส้นเลือดถูกต้องไหมครับ แต่ทำไมต้องเป็นเส้นเลือดคอทั้งสองเส้นล่ะนี่แหละครับ เพราะเส้นเลือดที่อยู่ที่คอนั้นเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่อยู่ใกล้หัวใจมากที่สุด เท่าที่มีดจะเข้าไปถึงและทำให้สัตว์ทรมานน้อยที่สุดได้นะครับทำไมถึงต้องตัดให้มันใกล้หัวใจมากที่สุด เพราะมันเป็นท่อที่ใหญ่ และมันมีแรงอัดเยอะทำให้เลือดออกจากร่างกายสัตว์เนี่ยได้เยอะและเร็วทำให้สัตว์ไม่ทรมาน ประการที่สองก็คือ การที่เราต้องตัดที่คอ เพราะเมื่อไหร่เราตัดเส้นเลือดที่คอ เลือดสองเส้นอยู่ที่คอนั้นมีหน้าที่ไปเลี้ยงสมอง เมื่อเราตัดสมองก็จะขาดเลือด สัตว์ก็จะหมดสติ สัตว์ก็จะไม่ทรมาน นี่แหละครับทำไมเราถึงต้องตัดที่คอนะครับและต้องตัดทั้งสองเส้น ถ้าตัดแต่เส้นเดียวไม่ได้ เพราะถ้าเราตัดแค่เส้นเดียวอีกเส้นหนึ่งมันสามารถที่จะไปหล่อเลี้ยงสมองได้ทำให้สัตว์นั้นยังคงมีสติแล้วสัตว์จะทรมาน สาเหตุที่เราต้องตัดเส้นเลือดใหญ่ที่คอทั้งสองเส้นพร้อมๆกัน เพื่อเอาเลือดออกจากตัวและให้สัตว์ทรมานน้อยที่สุด นั่นคือสาเหตุของมันครับ อันที่สองคือทำไมเราต้องตัดหลอดลมใต้ลูกกระเดือกด้วย อย่างนี้ครับ เมื่อไหร่ที่สัตว์หมดสติใช่ไหมเราพอเราตัดเส้นเลือดสองเส้นใช่ไหมครับ สัตว์จะหมดสติ เมื่อไหร่สัตว์หมดสติ ทางเดินหายใจส่วนต้นจะปิดไปด้วย สังเกตง่ายๆครับ เวลาเรานอน คนอ้วนๆใช่ไหมครับ นอนแล้วเป็นยังไง กรนใช่ไหมคลอคลอเกิดอะไร เกิดการที่เมื่อสติของร่างกายลดลง บริเวณโคนลิ้นนะครับ มันจะปิดทางเดินหายใจทำให้เราเสียชีวิตจากการที่ทางเดินหายใจส่วนบนมันอุดกั้นทำให้สัตว์เสียชีวิตด้วยการขาดออกซิเจน เมื่อสัตว์เสียชีวิตจากการออกซิเจนมีผลยังไง หัวใจก็จะหยุดเต้นก่อนที่มันจะปั๊มเลือดออกมาให้หมดตัวทำให้เลือดออกมาไม่หมดตัว เพราะมันขาดออกซิเจนก่อนอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องตัดใต้ลูกกระเดือกทำไมถึงต้องใต้ลูกกระเดือกเพราะใต้ลูกกระเดือกมันจะมีกระดูกอ่อนที่ทำให้ท่อทางเดินหายใจเนี่ยมันคงเป็นทรงอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราตัดเหนือลูกกระเดือกเนี่ยมันจะเป็นเนื้อเยื่ออ่อนๆมันยังปิดได้ แต่ถ้าใต้ลูกกระเดือกมันจะเป็นเหมือนท่อ พี วี ซี ตัดแล้วมันก็ยังคงเป็นท่ออยู่ เพราะฉะนั้นสัตว์ยังหายใจได้ จะไม่มีการขาดออกซิเจน หัวใจก็ยังทำงานจนวาระสุดท้ายของมัน นั่นคือสาเหตุว่าทำไมต้องตัดใต้ลูกกระเดือกแล้วต้องตัดทางเดินหายใจด้วย นั่นคือสาเหตุของมัน อันสุดท้ายก็คือทำไมเราถึงไม่ตัดคอเลยล่ะอ้าวจะให้ตัดเส้นเลือดสองเส้นใช่ไหมจะตัดให้มันโดนทางเดินหายใจใช่ไหมก็ตัดคอทิ้งสิไม่ได้ครับเพราะอะไรบริเวณคอเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าก้านสมอง และมีบริเวณของเส้นประสาทที่ควบคุมการทำงานของหัวใจ ถ้าเราไปตัดปุ๊บโอเคแล้วครับหัวใจเนี่ยมันเต้นของมันเองได้ แต่มันจะมีตัวควบคุมครับว่าเต้นช้าเต้นเร็วหยุดเต้นมันจะมีประสาทส่วนเนี้ยมาควบคุม ถ้าเราไปตัดโดนส่วนนั้น มันก็ขาดการควบคุมจากระบบประสาทส่วนนั้นทำให้หัวใจอาจจะเต้นผิดปกติได้และหยุดเต้นได้ เพราะฉะนั้นหัวใจก็อาจหยุดเต้นก่อนที่เลือดออกหมดทั้งตัว เพราะฉะนั้นเราถึงต้องตัดตามขั้นตอนให้ถูกต้องตามนี้เด๊ะๆอย่าผิดพลาดเด็ดขาด แล้วต้องคมให้เร็วที่สุดเพื่อให้สัตว์เนี่ยทรมานน้อยที่สุดนี่แหละครับคือสาเหตุที่เราต้องลับมีดให้คมแล้วเชือดสัตว์ให้เร็วที่สุดเพื่อให้มันทรมานน้อยที่สุด เมื่อทุกอย่างตัดเรียบร้อยแล้วเลือดออกมาได้ทั้งหมด สัตว์ยังหายใจได้ การควบคุมหัวใจยังทำงานได้ปกติ ร่างกายก็จะเริ่มหยุดการทำงานของอวัยวะต่างๆ เป็นส่วนๆส่วนๆไป อย่างแรกก็คือแขนขาก็จะหยุดสัตว์หมดสติสัตว์ก็ล้มลง จากนั้นอวัยวะต่างๆในร่างกายก็จะหยุดการทำงานเรื่อยๆ จนอันสุดท้ายก็คือปอดและหัวใจ เมื่อปอดและหัวใจหยุดทำงาน เลือดมันก็ออกหมดตัวแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเชื้อโรคที่อยู่ในร่างกายของสัตว์ก็อาจจะออกมาหมดเกือบหมดแล้ว หรือออกมามากที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นเนื้อสัตว์ของสัตว์ที่เชือดนั้นก็จะมีความสะอาดสูงมากครับนั่นแหละครับเป็นสาเหตุว่าทำไมเราต้องเชือดตามหลักการอิสลามสุดท้ายนี้นะครับก็ขอขอบคุณศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และสมาคมจันเซี่ยวการแพทย์และสาธารณสุขที่สนับสนุนให้เราได้ทำคลิปให้ความรู้ลักษณะแบบนี้นะครับหวังว่าทุกคนจะได้ความรู้จากพวกเราได้ทำคลิปวันนี้นะครับฝากให้ทุกคนติดตามคลิปของ GIVE SKILL by HSC ในช่วงเดือนรอมฎอนนี้ตลอดเลยนะครับก็ฝากติดตามตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์